สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับเกิดอะไรขึ้นที่สนามมายอร์กาสเตเดียมนะครับในเกมลาลีกาสเปนนะครับคู่ระหว่างมายอร์กาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาและก็เป็นบาร์ซ่าที่เอาชนะไปได้3-0 ก็เก็บ 3 คะแนนไป แต่วันนี้เรื่องราวในเกมมันมีอะไรหลากหลายมากให้พูดถึง แต่เกมจริงๆ เกมนี้จบลงตั้งแต่ผมว่าประมาณครึ่งชั่วโมง ทั้งตอนที่นักเตะมายอร์กาถูกไล่ออกไปเหลือ 10 คนและเสียลูกที่ 2 ให้กับบาร์เซโลนาก่อนจะไปถึงตรงนั้นแล้วว่ากันต่อนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ เกมโดยรวมก่อนที่จะเสียประตูแรกให้กับบาร์ซ่า ผมว่ามายอร์กาพยายามที่จะเล่นและแต่ถูกกับดักล้ำหน้าของบาร์ซ่าจัดการอยู่ หลายคนจะพูดถึงเวลาที่บาร์เซโลนาดัน line up กันขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเฮ้ยช่องมันเยอะมันมีให้เล่นใช่ครับ แต่มันต้องแข่งกับเวลา ถ้าช้าเพียงเสี้ยววินั่นคือล้ำหน้า บางทีผู้เล่นของมายอร์กาพยายามจะพุ่งตัวไป แต่คนเปิดไม่ได้เพราะถูกบีบถูก press อยู่ ต้องล็อกหนึ่งจังหวะหรือรอเพื่อนขึ้นมาเติมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันไม่ง่ายเหมือนกับที่เราคิด สิ่งหนึ่งต่อมาผมว่าถ้าใครอยากจะคว่ำบาร์ซ่าจริงๆอ่ะต้องจ่ายบอลแบบจิตสัมผัสเลย คือพอได้บอลปุ๊บเนี่ย คือไม่ต้องมองใครเลยครับ คิดเอาเองเลยว่าเพื่อนอยู่ซ้ายแล้วก็โยนไป เปิดไป เปิดไปตามสัญชาตญาณหลุดก็คือหลุด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับ เงยหน้ามองเพื่อน มองหาเพื่อน นักเตะของบาร์ซ่าก็เห็นเหมือนกันว่ากำลังจะทำอะไร แล้วพอถูกบีบเข้ามาก็จะต้องออกบอลเร็ว หรือไม่ก็พยายามจะเก็บบอลไว้ ถ้าถูกแย่งไปได้หรือถูกเบียดถูกชน และไม่ฟาวขึ้นมาจากเกมรุกก็จะกลายเป็นเกมรับทันทีเหมือนกัน นี่คือเกมที่มันยากครับเวลาที่เราเห็นหลาย ๆ ทีมเล่นกับบาร์ซ่า เกมนี้มันก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับ มายอร์กาพยายามหาจังหวะของตัวเองแต่สุดท้ายก็ถูกบาร์เซโลนาขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะของรามินยามาลเองโอ้โหล็อกเข้าซ้ายก่อนที่จะ cross บอลเข้ามา เราจะเห็นเลยนะว่าจังหวะที่รามินยามาลล็อกบอลราฟินยาเองพุ่งตัวไป และมันเป็นจังหวะที่ยามาลผมว่าเห็นพอดีก็เลยเปิดบอลเข้าไปตบพื้นนี่หนึ่งนะครับ แล้วมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะสุดท้ายครับเป็นราฟินยาเองที่โฉบเข้าไปแล้วก็หม่งเข้าไปทำประตูให้กับบาร์เซโลนา1-0 หลังจากนี้เกมของมายอร์กาก็ยากอยู่แล้ว แต่มันยากขึ้นไปอีกเพราะมาเสียลูกที่2นี่แหละ แล้วผมรู้สึกว่าเกมมันจบแล้วสำหรับผมเนี่ย แต่ว่ามันมีมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำ ประตูที่2ของมายอร์กาอันเนี้ยมันบ่งบอกเลยว่าสมาธิกับเกมมันสำคัญ คือจะมาโมงหงุดหงิดไม่ได้ครับ คือมันต้องเล่นให้เคลียร์ให้ขาดก่อน จังหวะมันเริ่มจากยามาลได้บอลแล้วสับไกลนอกกรอบเขตโทษ แล้วผู้เล่นของมายอร์กาเองตั้งศีรษะป้องกันลูกนี้ก็คือหม่งสกัดนั่นแหละ สุดท้ายบอลน่าจะหนักหน่วงนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวล้มลงไปนอนกับพื้น สิ่งที่ตามมาคือ 1 กรรมการไม่เป่านกหวีด 2 ผู้เล่นยังคงเล่นกันต่อเพราะว่ากรรมการไม่ได้เป่า 3 จังหวะนี้มันควรจะทำยังไง แล้วมันควรจะเป็นไปในทิศทางไหนไม่มีใครรู้ แต่สุดท้ายบอลมันมาเข้าทางเฟอร์ราน ตอเรส แล้วก็ยิงเข้าไปสวยงามครับ บาร์เซโลนาขึ้นนำไป2-0 และนี่คือจุดเริ่มต้นหายนะจริงๆของมายอร์กาเพราะผู้เล่นนะครับ โมราเนสเนี่ย ไปโวยผู้ตัดสินและได้ใบเหลืองจังหวะนี้มาก่อน1ใบ และพอประมาณช่วงนาทีที่30เขาไปเข้าบอลตัดเกมของรามินยามาลและก็เสียเหลืองที่2เป็นใบแดง เกมมันผมว่าเกมมันจบเลยเสีย2ประตูไปแล้วแล้วก็1ใบแดงจะสู้ยังไง ความรู้สึกผมนะตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นเราย้อนกลับมานิดนึงแล้วกันไอ้จังหวะที่รามินยามาลยิงบอลเข้าไปอัดเซนเตอร์ของมายอร์กาแล้วล้มลงไป ที่ผมพูดถึงเรื่องสมาธิของนักเตะมายอร์กาคือบอลลอยโด่งขึ้นไปแล้วตัวของยามาลเนี่ยกับนักเตะของมายอร์กากำลังที่จะชิงจังหวะกันเล่นผมว่าจังหวะนี้นักเตะของมายอร์กาต้องชนยามาลให้คว่ำครับทำยังไงก็ได้ให้คว่ำและเสียฟาวล์เพื่อที่จะไปโวยกรรมการแล้วค่อยมาดูเพื่อนว่าจะเป็นยังไงแต่มายอร์กาเล่นไปตามจังหวะของเกมไม่มีการตัดเกมใดๆนะครับเล่นก็ชนกันไปบอลก็เด้งไปเด้งมาสุดท้ายบอลมาเข้าทางตัวของฟอร์ราน ตอเรสแล้วก็ถูกยิงเข้าไปในจังหวะนั้นแหละ ผมถามว่าควรจะตัดเกมไหมควรสุดๆแล้วเพราะว่ากรรมการหนึ่งคือกรรมการไม่เป่าก่อนนะครับแล้วเพื่อนเนี่ยนอนอยู่ผู้เล่นน้อยกว่าและเป็นผู้เล่นในเกมรับด้วยต้องตัดเกมครับแต่ไม่มีใครตัดเกมอันนี้แหละผมไม่เข้าใจเหมือนกันสำหรับมายอร์กาแล้วพอเสียประตูจะไปโวยวายเอาจากผู้ตัดสิน คือผู้ตัดสินไม่เป่าผมว่าแล้วจะไปโวยวายแล้วให้ผู้ตัดสินบอกเอ้ยเดี๋ยวน้องฟาวล์ ทั้งที่จังหวะที่ยามาลจังหวะแรกก่อนนะยามาลยิงบอลเข้าไปไม่มีใครอยู่ใกล้ตัวของเซนเตอร์คนนี้เลย คือตั้งใจตั้งหัวนั่นแหละอย่างที่2ต่อมาก็คือเป็นคำถามคือบอลที่อัดเข้ามาผมว่ามีความรุนแรงแหละแต่จะหนักเบาแค่ไหนอันนั้นไม่มีใครรู้ ติ๊ต่างแล้วกันนะครับในเกมต่อๆไปคือถ้าใช้มาตรฐานเนี้ยผู้ตัดสินจะต้องเป่านกหวีดและเป็น drop บอลตลอดเวลาถ้ามีการ cross บอลเข้าไปแล้วนักเตะคนนึงก็กระโดดขึ้นไปโหม่งแล้วก็ทำทิ้งตัวลงไปทั้งๆที่ เกมรับของตัวเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมถามว่ามันก็ไม่ต้องเป่า drop บอลกันตลอดเวลาอย่างนั้นหรอ อันเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันแต่อย่างที่ผมพูดไปว่าสมาธิกับเกมมันสำคัญมายอร์กาต้องตัดเกมครับแต่พอไม่ตัดเกมมันก็เลยเป็นจังหวะแบบนั้น และสิ่งต่อมาก็คือทำไมบาร์เซโลนาถึงไม่ fair play ถ้าถามคำถามนี้คือก็เห็นอยู่แล้วผู้เล่นเนี่ยลงไปทิ้งตัวลงไปแล้วแล้วเกิดจากการที่บอลอัดเข้าไปที่หัวแล้วทำไมถึงไม่เตะบอลทิ้งให้หรือไม่หยุดบอลเล่นเพื่อที่จะมาดูอาการของมายอร์กาก่อนถามว่าทำได้ไหมผมว่าก็ทำได้แต่ แต่ก็อย่างที่ผมพูดไปอ่ะ ผมรู้สึกว่าการเล่นแบบนี้นักเตะด้วยกันเข้าใจดีครับว่าจังหวะไหนควรที่จะหยุดเล่นจังหวะไหนที่ควรจะเป็น fair play ถามว่าจังหวะนี้คือถ้ามันเป็นจังหวะที่นักเตะของบาร์เซโลนาแย่งกันหม่งแล้วกันและบาร์เซโลนาหม่งเข้าไปโดนท้ายทอยหรืออะไรสักอย่างนึงอันนี้เป็นอุบัติเหตุกรรมการก็มีสิทธิ์หยุดหรือแม้กระทั่งกรรมการอาจจะมองไม่เห็นก็ได้อาจจะเป็นมุมที่อับสายตาผู้ตัดสินแล้วมันรู้นักเตะรู้ตัวดีครับว่าโดน ก็อาจจะบอกให้เพื่อนหยุดก็ได้แล้วก็เข้าใจกันดีว่าจังหวะแบบนี้มันคือจังหวะ fair play แล้วเป็นการที่ไม่ตั้งใจและไม่เจตนา ก็บอกให้เพื่อนหยุดได้หรือเตะบอลทิ้งก็ได้ อันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าพอกลับมาเป็นจุดเนี้ย คือทำไมไม่ตัดเกมแล้วสุดท้ายพอเสียประตูก็ไปโวยวายกับผู้ตัดสินและเสียใบเหลืองไป1ใบสำหรับตัวของโมราเนส นี่คือจุดเริ่มต้นหายนะจริงๆ พอจังหวะต่อมาก็ไปเตะยามินยามาลอีกก็เสียใบเหลืองที่2กลายเป็นใบแดงของตัวเขาเอง ถ้าย้อนกลับมานิดนึงก็แล้วกันผมแค่รู้สึกว่าจังหวะนี้ถ้ากรรมการเองอ่ะจะบอกว่า โมราเนส you ไม่มีสิทธิ์แล้วนะ no more แล้วนะคือ you ไม่มีสิทธิ์ทำฟาวล์แบบนี้แล้วถามว่ามัน คือให้เหลืองได้ไหมให้ได้ครับมันเป็นจังหวะที่รามินยามาลกำลังกระชากเข้าไปแล้วไปตัดเกมอ่ะแต่ถามว่าเตือนก่อนได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันอยู่ที่มุมมองของผู้ตัดสินล้วนๆเลย คือผมแค่รู้สึกว่าไอ้จังหวะให้ใบแดงจากที่โมราเนสโวยวายอ่ะก็น่าจะเข้าใจได้คืออาจจะไปโวยวายในเรื่องของแบบเฮ้ยพวกล้มเจ็บอยู่ไหมไม่เป่าจานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ก็น่าจะ คือผมรู้สึกว่าแค่เกมมันยังคงอยู่ในเกมก็ได้แต่ถ้าจะตัดสินตามระเบียบหรือตามมุมมองที่แบบให้ถามว่าให้ได้ไหมอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ว่าให้ได้ ครับแต่นั่นแหละคือผมก็มองว่าหลายๆเกมเราก็จะเห็นมาตรฐานผู้ตัดสินก็ไม่เหมือนกันอีกบางทีก็เตือนก่อนเรียกมาแบบเฮ้ยยู ไม่ได้แล้วนะ ยูไม่ได้แล้วนะ no more แล้วนะคือแบบครั้งสุดท้ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีครับ คือถามว่าตามกฎอ่ะมันใช่ครับแต่ว่าเราก็ยังเห็นกรรมการหลายๆคนอ่ะมีลูกอะไรแบบนี้อยู่ พอเสียไป1คนก็รู้แล้วว่าเกมมันยากตามอยู่2ลูกคนผู้เล่นเหลือแค่10คนกับ11อีกโอ้โห เกมมันจะไปทิศทางไหนแต่ว่าตัวของ mallorca พยายามสู้นะครับเพราะว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านก็พยายามจะสู้ก็มีโอกาสนะแต่ว่าบอลมันยังไม่แรงพอแล้วก็ไม่หนีทางด้านของโจนกาเซีย ขอแวะโจนกาเซียสักนิดนึงก่อนจะไปพูดถึงใบแดงของมูริกี้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้โจนกาเซียเราเห็นมีจังหวะการขว้างบอลด้วยแบบโหไกลมากนะคือขว้างบอลเกินครึ่งสนามได้ผมว่านี่จะเป็นอาวุธใหม่ของบาร์ซ่าเหมือนกันแล้วมันเป็นจังหวะที่ราฟินยาเองถูกตัดจังหวะตัดฟาวล์ด้วยผมมองว่าการขว้างบอลของโจนกาเซียจะกลายเป็นอาวุธใหม่ๆของบาร์ซ่าที่ผู้รักษาประตูคนก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่าโจนกาเซียโอ้โหการขว้างบอลของเขามันอันตรายจริงๆอันนั้นว่ากันไปในเกมต่อๆไปแล้วกัน กลับมาว่ากันในเกมนี้นะครับหลังจากที่เสียใบแดงไปแล้วก็ผู้เล่นเหลือน้อยกว่าแล้วก็ประตูก็ตามอยู่ถึง2ประตูแล้วรูปแบบเกมก็ไม่ได้ทำอะไรที่รู้สึกว่ากดดันบาร์เซโลนาขนาดนั้น และหลังจากนั้นมาเสียใบแดงคนที่2ของเกมนี้ไปของมูริกี มันเป็นจังหวะที่มายอร์กาเองงัดบอลขึ้นไปแล้วมูริกีวิ่งไปแล้วก็ไปยกเท้าสูงใส่ตัวของโจนกาเซียที่พยายามจะหม่งสกัดบอลจังหวะนี้สุดท้ายกรรมการให้ใบเหลืองไปก่อน ก็มีการปฐมพยาบาลนู่นนั่นนี่กันแล้วก็โจนกาเซียก็ลุกขึ้นมาโดยมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะก็เป็นรอยแหละโดนไงก็โดนแหละครับโดนสตั๊ดเข้าไป ปรากฏว่าเกมมันควรจะเดินต่อกลับกลายเป็นเกมมันมีการเบรกเกิดขึ้น และนั่นแหละครับมูริกีก็แสดงท่าทางเลย คือแบบอารมณ์ขึ้นเลยพอรู้แล้วว่า กรรมการต้องวิ่งไปดู VAR ปรากฏว่าพอกรรมการวิ่งไปดู VAR ขึ้นมา ภาพแรกที่ค้างไว้ในจอของ VR ก็คือภาพที่สตั๊ดของมูริกีครับอยู่บนหน้าของโจนกาเซียเนี่ยแนบหน้าเลย โอ้โหผมว่ายังไงก็ไม่รอดสุดท้ายแล้วพอดูจังหวะผ่านไปนู่นนั่นนี่แล้วมูริกีก็ไม่รอดแล้วก็ถูกใบแดงโดยตรงไล่ออกไป สิ่งที่ผมจะพูดจังหวะนี้ของมายอร์กาคือโชคร้ายจริงๆของมูริกีคือใครอาจจะมองว่า ถ้าเกิดพูดถึงนะว่าเห็นไม่เห็นยังไงอะผมว่ายังไงก็ อาจจะเห็นคือมุมมองของมูริกีเห็นตัวของโจนกาเซียไหมผมว่าเห็น แต่ไม่ได้จ้องโจนกาเซียนึกออกไหมครับคือมันเป็นจังหวะที่กระดกบอลข้ามแนวรับของบาร์เซโลนามาแล้วตัวของมูริกีเองก็พยายามจะเล่นบอล คือใครไปดูก็ได้ครับมันจะมีจังหวะที่มูริกีเองครับตาเขามองแต่บอลภาพช้าก็เห็นนะว่าตัวของมูริกีมองแต่บอลจริงๆ คือบอลลอยมาอย่างเงี้ยสายตาเขามองไปตามบอลจริงๆครับแล้วก็ กระดกเท้าขึ้นเพื่อที่จะเล่น ผมว่าไอ้จังหวะที่กระดกเท้าขึ้นที่จะเล่นอ่ะผมว่าเขาเห็นนะว่าโจนกาเซียน่าจะเห็นด้วยหางตาว่ามีคนวิ่งมาน่าจะเป็นผู้รักษาประตูแต่เขาคิดว่าไม่คิดว่าจะเล่นโดยการที่ใช้หัวหม่งเข้ามา มูริกีเองพยายามที่จะดูดบอลลงหรือจะกระดกบอลก็ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราเห็นภาพที่มัน forward ไปครับเห็นภาพที่ปล่อยยาวๆไปเราจะเห็นว่ามูริกีเองไม่ได้ยันหน้าแต่เขาพยายามที่จะแตะบอลแล้วก็เอาเท้าลงทันทีเพราะเขารู้เลยว่าจอห์นกาเซียพุ่งเข้าหาจะไม่รู้ส่วนไหนแหละมันเหมือนกับที่ยกเท้าขึ้นไปแล้วก็ยกเท้าลงมา ไม่ใช่ยกเท้าขึ้นไปแล้วยันหน้าออกไป มันเป็นแบบนั้นครับแล้วสายตาของมูริกีครับคือเขาไม่ได้จ้องที่โจนกาเซียคือถ้าสายตาเนี่ยมองไปที่ผู้รักษาประตูแล้วกระโดดเข้าไปอันเนี้ยผมว่าแดงตรงแน่นอน แต่สิ่งที่มูริกีทำคือมองแต่บอลคือบอลมันพุ่งมันไปอย่างเงี้ยสายตาของมูริกีก็วิ่งตามไปครับก่อนที่จะยกเท้าขึ้น แต่ไอ้จังหวะที่ไปแคปรูปแคปภาพกันมาที่เราเห็นตามสื่อโอ้โหคือเท้าของมูริกีแนบหน้าของโจนกาเซียอยู่แบบเนี้ย คือถ้าแนบหน้าขนาดนั้นน่ะแล้วยันออกไปอ่ะหรือใช้ความรุนแรงนะผมเชื่อว่าโจนกาเซียพักไม่ต่ำกว่าเดือนแน่ๆหน้าเป็นแหกเป็นรูแน่นอนมันสตั๊ดนะครับ แล้วดูรูปร่างของมูริกีอ่ะคือถ้าจงใจอ่ะผมว่ายังไงอ่ะโอ้โหผมว่าติดคุกได้เลยอ่ะคือพยายามฆ่าได้เลยอ่ะ คือแต่มูริกีทำอ่ะคือยกขึ้นไปแล้วก็เอาเท้าลง นึกภาพตามคืออารมณ์มันเหมือนการแย่งบอลตรงกลางสนามแล้วอีกฝ่ายหนึ่งยกเท้าสูงขึ้นไป แล้วผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเข้ามาทำโดยการใช้หัวเนี่ยหม่งเล่นบอลจังหวะนี้อาจจะเฉียวเฉียวอะไรก็เหมือนกับที่เราเห็นนะใบเหลืองเหมาะสมแล้วครับมันคือการยกเท้าสูงและเป็นการเล่นที่อันตราย คือมันไม่ควรจะยกเท้าสูงขนาดนั้นอยู่แล้วแหละมูริกีผิดไหมก็ผิดแหละแต่ผมมองว่าโทษมันอยู่แค่ใบเหลืองเพราะว่าเจตนาของผู้เล่นไม่ได้ยันออกไปหรือพยายามจะทำร้ายคู่ต่อสู้ มองมุมนั้นมากกว่า ผมก็เลยรู้สึกว่ามูริกีจังหวะนี้คือน่าเห็นใจแต่ถามว่ากรรมการมีการพูดคุยกันนะแล้วก็จังหวะมันก็เห็นเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจังหวะกรรมการเนี่ยได้ดูไหมว่าจังหวะของสายตาของมูริกีอ่ะคือภาพช้ามันมีให้เราเห็นนะครับว่ามูริกีเองอ่ะตาเขาจ้องแต่บอลจริงๆคือแต่ถามว่าเห็นตัวของโจนกาเซียออกไหมผมเชื่อว่าเห็นนะแต่ว่ามันคงเห็นด้วยแบบหางตาเพราะว่าตาเขาจ้องแต่บอล แล้วพอเขาจะพยายามจะดูดบอลลงอ่ะมันก็เลยเห็นเท้าของมูริกี ยกขึ้นไปแต่ยกไม่ได้ยันนะ เพราะถ้ายันน่ะหน้าของโจนกาเซียต้องหันอย่างนี้แหละครับหรือแม้กระทั่งเท้าเขาก็ต้องเปิดไปข้างหน้าแต่ว่ามันเป็นเท้าที่ยกขึ้นแล้วก็ยกลงทันที น่าเห็นใจครับ เพราะว่าเหลือพอผู้เล่นเหลือ9คนนะทำอะไรบาร์เซโลน่าไม่ได้เลยคือจบเลยเกมมันจบทันทีเลยนะเพราะว่าพอบายอก้าได้บอลขึ้นมาก็หาใครไม่เจอแล้วครับเพราะว่าเล่นกันเป็น 4-4 แล้วก็มีผู้รักษาประตูอีกคนนึงก็เป็น9คนคือข้างหน้าไม่มีใครแล้วเล่นเป็น 4-4 ครับคือเล่นเพื่อไม่ให้ย่อยยับไปมากกว่านี้คือพยายามจะเซฟประตูของตัวเองไม่ให้เสียประตูให้กับบาร์เซโลน่ามากไปกว่านั้นคือมีเท่านั้นเลยครับสำหรับเกมของมายอร์ก้าในเกมนี้ เกมมันจบทันทีเลยครับหลังจากนั้นก็ครึ่งแรกก็จบไปครึ่งหลังมาก็เป็นบาร์เซโลน่าที่พยายามขึงเกมไว้แต่ว่าไม่ได้บดขยี้มากขนาดนั้นคือเล่นไปตามจังหวะของเกมก็แล้วกันช่วงท้ายเกมก็มีจังหวะที่รามินยามาลเองไปปะทะกับผู้เล่นของมายอร์ก้าก็มีปากมีเสียงกันนะหรือแม้กระทั่งช่วงต้นครึ่งหลังที่อาราโคเองอ่ะเบียดผู้เล่นของมายอร์ก้าก็หัวทิ่มหัวตำไป คือเกมนี้มันผมมองว่าอย่างที่ผมพูดไปว่าตั้งแต่จังหวะแรกๆของเกมอ่ะมันทำให้เกมนี้มันดูรุนแรงขึ้นไปโดยที่ผู้ตัดสินบางทีก็ นั่นแหละครับหรือแม้กระทั่งผมเชื่อว่าจังหวะที่ราฟินญาเองครับเข้าไปร่วมนักเตะมายอร์ก้าที่ถ้าใครจับภาพไปดูตามภาพตามหน้าสื่อ มันจะเห็นเหมือนว่าตัวของราฟินญาเองครับกระโดดเข้าไปแล้วใช้ขาคีบเป็นเหมือนตะเกียบ ขาคีบขาของคู่แข่งคือถ้าตามเกณฑ์ยังไงใบอย่างเงี้ยมันก็ใบแดงแต่ถ้าเราไปดูเกมจริงๆมันเป็นจังหวะที่ ตัวของราฟินญาวิ่งมาแล้วเหมือนตัวเขาถลำ และเขาพยายามจะใช้เท้าซ้ายนี่แหละตัดเกมมันก็เลยดูเหมือนหนีบแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เข้ามาแล้วหนีบเป็นตะเกียบแบบโดยตรงแต่มันเหมือนกับว่าตัวเขาถลำเขาก็เลยเอาเท้าซ้ายของเขาเนี่ยกวาดคู่แข่ง แล้วภาพมันที่จับมามันก็เลยเป็นแบบนั้นว่าเหมือนเป็นขาตะเกียบ เนี่ยแหละมันผมมองว่ามันคือมุมมองของภาพภาพเดียวเท่านั้นเอง ภาพเดียวเท่านั้นเลยครับมันก็เลยตอบทุกอย่างมาแบบนี้ส่วนไอ้จังหวะของมูริกีอ่ะเนี่ยผมเห็นด้วยนะว่ามันไม่ควรที่จะเป็นใบแดงอ่ะเพราะว่าถ้าดูตามเจตนาจริงๆอ่ะมูริกีมิงไม่ได้จงใจที่จะทำร้ายตัวของโจนกาเซียเลย ไม่เลยครับมันคือจังหวะยกเท้าสูงเหมือนในเกมปกติอ่ะผมมองอย่างนั้นสุดท้ายพอไปช่วงท้ายเกมที่มีปากมีเสียงกันยามาลก็กดไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห คือยิงก็สวยอีกยิงก็เข้ามุมพอดีโอ้โหสุดๆเหมือนกันสำหรับตัวของไรมินยามาลก็จบเกมนี้ไปก็3-0สบายสำหรับเกมนี้ของบาร์เซโลนาเพราะว่าเกมมันจบตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วตั้งแต่ผู้เล่นของมายอร์กาเหลือ9คน นั่นคือสิ่งที่อยากพูดเหมือนกันในเกมนี้ผมมองว่าหลายๆคนก็คงอาจจะไปเห็นแค่ภาพที่มันเป็นมุมเดียวอ่ะผมอยากให้หลายๆคนได้ดูจริงๆในเกมนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงมีความคิด อะไรต่างๆนะแต่สุดท้ายกรรมการก็ตัดสินแบบที่เราได้เห็นกันไป ก็น่าเสียดายแทนมายอร์กาผมว่า ใบแดงทั้ง2ใบเนี่ยผมว่าคุยกันได้ก่อนไอ้จังหวะของโมราไนส์เองอ่ะผมว่ามันก็ คุยได้อ่ะหรือแม้กระทั่งของมูริกีเองอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายตัวของโจนกาเซียอยู่แล้วที่เราเห็นกันไป ส่วนบาร์เซโลนาก็เล่นได้ตามมาตรฐานของพวกเขาเองนะครับมีลูกใหม่ๆก็คือลูกขว้างของโจนกาเซียแต่ว่าผมว่านอกเหนือจากนี้เราคงอาจจะต้องไปว่ากันในเกมอื่นเพราะเกมนี้มันไม่ได้ทำให้เราได้เห็นเกมรุกอะไรใหม่ๆของบาร์เซโลนามากขนาดนั้นเพราะว่าเกมของมายอร์กามันเสียไปจริงๆพวกเขาต้องเล่นเกมรับอย่างเดียว เราก็เลยไม่ได้เห็นบทบาทต่างๆอาจจะเป็นเกมรับของบาร์เซโลนาอาจจะมีวิธีการเล่นที่เรายังไม่เห็นก็คงต้องว่ากันในเกมต่อไปก็แล้วกัน ก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับในเกมนี้ก็ก่อนจะจากลากันไปนะผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ